สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว D-Link DWR 920 Wireless N300 4G LTE Router นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์covid19 เป็นอย่างมาก เพราะสามารถนำไปติดตั้งได้โดยง่าย เพียงแค่เสียบปลั๊กและใส่ซิมเท่านั้น ฟังก์ชันหลักๆของตัวนี้ก็จะมี WAN to 4G Failover External 4G Antenna Wi-Fi N300 Wi-Fi Hotspot Gigabit Port 2 พอร์ต รองรับ 4G LTE ความเร็วการดาวน์โหลดสูงสุดอยู่ที่ 150 เมก ความเร็วการอัปโหลดสูงสุดอยู่ที่ 50 เมก ส่วนอุปกรณ์ในกล่องที่มีมาให้ เอกสารและคู่มือ สายแลน Cat 5e อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 1 แอมป์ แล้วก็ตัว router พร้อมเสา 4G 2 ต้น ด้านหน้าจะมีไฟบอกสถานะ Power Wi-Fi 2.4 GHz LAN อินเทอร์เน็ต และระดับสัญญาณของ 4G ด้านหลังจะพบกับปุ่ม Power ช่องเสียบไฟ ช่องเสียบแลน 2 ช่อง ซึ่งจะสามารถทำเป็น WAN ได้ 1 ช่อง ด้านบนเป็นช่องเสียบเสา 4G ขั้ว SMA จำนวน 2 ต้น ด้านล่างจะมีปุ่ม Reset ข้อมูลตัวเครื่อง ปุ่ม WPS และช่องใส่ซิมมินิซิม เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันนะครับ ตอนนี้เราได้ใส่ซิมการ์ดไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็รอให้แถบสัญญาณ LTE ขึ้นมา ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งนะครับ การตั้งค่าไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย ถือว่าง่ายมากๆ ซึ่งปกติแล้วเจ้าซิมของ TOT เวลาเราใส่ในโทรศัพท์ เราจะต้องเข้าไปตั้งค่า APN อินเทอร์เน็ตก่อน แต่สำหรับตัวนี้ไม่ต้องตั้งค่าใดๆทั้งสิ้น สามารถใส่ซิมแล้วใช้งานได้เลย ถือว่าสะดวกมากๆครับ เราสามารถตรวจสอบการตั้งค่าและสถานะการเชื่อมต่อต่างๆได้ที่ 192.168.0.1 Username admin Password ให้เว้นว่างเอาไว้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox และมินิรีวิวเจ้าตัว D-Link DWR 920 เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Like และ Subscribe ให้เราด้วย จะเป็นการขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ